ห้า สิ่งที่ควรรู้ก่อนใช้ Sleep Tracker หนึ่ง ยิ่งพยายามทำคะแนนให้ดีมากเท่าไหร่ คุณอาจนอนได้แย่ลง การหมกมุ่นกับคะแนนการนอนจนเกินไป สามารถนำไปสู่ภาวะ Orthosomnia ความกังวลที่เกิดจากการไล่ตามตัวเลขสมบูรณ์มากเกินไป ผู้ใช้หลายคนใน Reddit เล่าว่าการพยายามทำคะแนนให้ดีทำให้พวกเขานอนไม่หลับกว่าเดิม บางคนกลับนอนดีขึ้นทันทีหลังเลิกใส่อุปกรณ์เพราะหลุดพ้นจากแรงกดดันเรื่องตัวเลข สรุปคือความพยายามเพิ่มประสิทธิภาพกลายเป็นตัวทำลายการนอนเอง สอง Sleep Tracker ส่วนใหญ่เดาเก่งมากกว่าแม่นจริง อุปกรณ์เหล่านี้ใช้การตรวจจับการเคลื่อนไหว accelerometer มากกว่าการวัดสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์จากสมอง แบบการตรวจ พี เอส จี ผลลัพธ์คือแม้รุ่นดีก็แม่นแค่ราว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และมักตีความช่วงที่ผู้ใช้นอนนิ่งแต่ยังไม่หลับว่าเป็นการหลับไปแล้วทำให้ข้อมูลเรื่อง Deep Sleep หรือ REM เพี้ยนโดยเฉพาะในผู้มีปัญหานอนไม่หลับ ข้อมูลจึงควรดูเป็นแนวโน้มมากกว่าข้อเท็จจริง สาม ข้อมูลที่มีค่าที่สุดไม่ใช่คะแนน แต่คือความเบี่ยงเบนจากพฤติกรรมปกติของคุณ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ใช้ข้อมูลแบบนี้แทน หนึ่ง เก็บข้อมูล สอง สัปดาห์แรกเพื่อสร้าง baseline ของตัวเอง สอง มองหาวันที่ข้อมูลผิดปกติจาก baseline เช่น เอช อาร์ วี ต่ำกว่าปกติ หรือการตื่นกลางดึกเพิ่มขึ้น สาม เชื่อมโยงกับสิ่งที่คุณทำก่อนเข้านอน เช่น กาแฟดึก ออกกำลังกายหนัก หรือดื่มแอลกอฮอล์ ประโยชน์ที่แท้จริงของ Sleep Tracker คือการเรียนรู้ปรับแบบเฉพาะของร่างกายคุณ ไม่ใช่การแข่งกับตัวเลขทุกคืน สี่ ตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ Deep Sleep REM แต่คือเวลาตื่นที่สม่ำเสมอ ดรไมเคิลบรูซระบุว่าตัวแปรที่ทรงพลังที่สุดในการยกระดับคุณภาพการนอนคือ Wake Time Consistency การตื่นเวลาเดิมทุกวันแม้วันหยุด วิธีนี้ปรับนาฬิกาชีวภาพให้คงที่ทำให้ Deep และ REM ดีขึ้นโดยอัตโนมัติ สรุปคือหยุดจ้องตัวเลขที่ควบคุมไม่ได้ แล้วไปโฟกัสที่สิ่งที่ควบคุมได้จริง ห้า ถ้าจะใช้ให้ฉลาดต้องฟังร่างกายก่อน ฟังคะแนนทีหลัง Sleep Tracker ไม่ได้ออกแบบมาเป็นกรรมการตัดสินการนอนของคุณ แต่เป็นเครื่องมือช่วยสังเกตร่างกาย ตัวเลขอาจช่วยบอกแนวโน้ม แต่ไม่ควรเหนือกว่าความรู้สึกจริงหลังตื่น เช่น รู้สึกสดชื่นไหม มึนไหม เพลียง่ายกว่าเดิมไหม คุณภาพการนอนที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับคะแนนบนหน้าจอ แต่อยู่ในตัวคุณทุกเช้า